สวัสดีค่ะ มีสติมีปัญญาจะเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์นะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาเพิ่มกำลังสติและปัญญานะคะ ในสายมโนมยิทธินะคะ ก็คือการระลึกถึง องค์พุทธะนะคะ ในที่นี้จะพาถึงองค์ปฐมนะคะ ส่วนใครที่เป็นสายพระแม่ มาตาตาลาทั้งหลายนะคะ สายสตินะคะ สันติ ก็จะเห็นองค์พระแม่นะคะ ทีนี้ วิธีการนั่งนะคะ เราก็ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมก่อนนะคะ ขั้นแรก หายใจเข้า หายใจออกเหมือนดมดอกบัวนะคะ หอมชื่นใจนะคะ สูดดม รู้สึกนะคะ ที่กลางกระหม่อม รู้สึกไปเรื่อยๆ รับรู้ถึงพลังงานที่ไหลเอิบอาบซาบซ่านไปทั่วทั้งกาย พลังงานเขาจะมารวมกันที่ตาที่3นะคะ ค่อยๆไหลไปสู่จิตสู่ใจนะคะ เมื่อรู้สึกแน่นๆให้ขยายออก กว้างๆ เมื่อมีพลังงานส่งมาที่กลางกระหม่อมอีก ก็จะรู้สึก ไปเรื่อยๆ พลังงานก็จะมารวมกันที่ตาที่3อีก แล้วก็ไหลสู่จิตสู่ใจ เมื่อรู้สึกแน่นๆก็ขยายออกกว้างๆ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆ ค่อยๆไต่ระดับลงมานะคะ ลงสู่ฐานกาย ลงให้เต็มฐานนะคะ หายใจสูดเข้า ออก ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะคะ เบาๆ รู้ทั่วทั้งกาย กลับที่เดิม คืนสู่ความเป็นปกติ เสกเสกเสก